ปลาอะไรพี่น้องนี่กระหอกกระหอกปลาพี่น้องหอกแดงนี่น้องแต่ประดีถ่ายให้เบิ้งตอนยิงนี่พี่น้องโอ้โหมันเฮลายตัวนี้การจะถ่ายนําจริยิงนํากับประเดี๋ยวปดีปดดยิงแล้วตัวตัวเธอกกังดีหั่มเต็มคน,น,นมากับจานเพิ่นพี่น้องจานเพิ่นยินง นักล่ามินพี่น้องนี่นาดกับมินโอเคพี่น้องนี่นี่พี่น้องใช่ทางมินบอก <S <S ไปก <S 1> <S 1> <S 1> ตีมันแหลงมาวูกออกเตียงเหยียนจะออดซีซอนสึ้ิมา โอ้ได้อะไรพี่น้องนี่มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วนก,น,กนกนโอ้เมื่อเมื่ยวานก็ตัวนึงนี่แกงเลยพี่น้องนี่แกงปลานะตัวเถอเก่งดีพี่น้องก็หอกแดงก็หอกใหญ่พี่น้องนี่ปลาเลยพี่น้องมาตัดลักแค่ถั่วใบมะหากิน กันากินได้กล่านี้ยูพี่นองมีตัวมือปืนบอกกันเตี่ยวเกี่ยคืีไปตะกูชื่อใจรก็ได้มาชีนางนนั่นแวละมาเจ๊ไปนอนไปไปใช้นี่ ปม่ขาดันเงเบิดหอมาห<อ>ัวแยกเลยนะนี่ไมาด้นะมันพม่ได้ตอนนี้มามาลเลยเป็นนางละปื้นตินเลยนี่อย่างตัวนี้คือกระเตหรือกระจอืมียาเผากระหอกขอยา

อาหารเทียงปีกกระหอกพี่เนาะนี่สิลาปินพี่เนาะนี่พี่เนาะเป็นแดงเลยเนี่ยกระหอกปลากระหอกแดงนี่ขั่นปีกหนู

บมีพักม,ยมยกียังมีแต่ลาบแบบข้าวนะกินด่วนผ่านผ่านจุยเดี๋กินข้าวกินก่อนไม่ได <c oughs> ้ทายได้ตอนกินของขาชิกินเด้